ตั้งใจตั้งสติและแก้ปัญหาทุกสิ่งที่เข้ามาจะผ่านไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์นิดศิษย์โหรฟันธงอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะอาจารย์นิดก็จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะหลังจากที่ท่านเดินทางต่างจังหวัดแล้วท่านก็อาจจะต้องพักผ่อนและเข้าสู่โหมดการทำงานนะคะในช่วงนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพตนเองให้ดีด้วยค่ะอากาศก็ยังเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบริหารจัดการต้องดูแลสุขภาพทั้งตนเองและคนในครอบครัวด้วยนะคะ การเงินค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะด้วยดาวการเงินคือดาวพุธนะคะเดินโคจรอยู่ในมุมมรณะแก่ดวงชะตาจึงส่งผลให้การเงินของท่านนั้นมีรายจ่ายมากนะคะท่านจะต้องได้ซ่อมบ้านซ่อมรถหรือใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวท่านต้องบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีค่ะมีรายจ่ายค่อนข้างมากรอท่านอยู่นะคะ การงานค่ะด้วยดาวประจำตัวนั้นยังเดินโคจรพักองศาค่ะส่งผลให้ท่านนั้นอาจจะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงหรือกระปี้กระเป๋าในการทำงานมากนักบวกซ้ำมีเรื่องหนักอกหนักใจในเรื่องของการทำงานด้วยมีปัญหาเข้ามาตลอดที่จะต้องแก้ไขและเคลียร์ปัญหาต่างๆให้จบให้สิ้นแต่ก็ยังไม่จบสิ้นอยู่ดีนะคะในช่วงนี้ท่านจึงต้องให้เวลาเยียวยาทุกสิ่งและปัญหานั้นก็จะคลี่คลายไปได้ค่ะขอให้ท่านใช้สติปัญญานิ่งเงียบทำงานอยู่เบื้องหลังไว้ก่อนจะดีที่สุดค่ะ เสริมมงคลค่ะอาจารย์ขอแนะนำให้ท่านบูชาองค์อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีและทาสีผึ้งฟันธงพระแม่ลักษมีสมบัติจักรพรรดิค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวท่านเองนะคะท่านมีไว้ก็อุ่นอุ่นใจนะคะด้วยที่ว่าออกไปที่ไหนพบปะกับใครก็จะได้พูดเจรจาค้าขายก็คล่องค่ะก็เสริมบารมีกันไปนะคะท่านควรหามาพกติดตัวประจำตนไว้ค่ะ ความรักค่ะสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วนะคะในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะต้องห่างไกลกันด้วยเนื้อเรื่องของการทำงานหรือห่างไกลด้วยระยะเวลาของการทำงานค่ะหรือเดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปต่างประเทศนะคะจึงต้องห่างกันไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่เดี๋ยวก็กลับมาเป็นดังเดิมเหมือนดีเหมือนเดิมค่ะสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่ในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องพบรักจากสื่อออนไลน์นะคะคนต่างชาติต่างวัฒนธรรมจะดีค่ะจะเข้ามาทำให้ท่านชุ่มชื่นหัวใจค่ะ สุขภาพค่ะในช่วงสัปดาห์นี้นะคะท่านอาจจะต้องระมัดระวังอาหารร้อนๆหรือของร้อนๆที่ปรุงสุกใหม่ๆค่ะจะมีปัญหาโรคปากลิ้นพองทำให้ท่านมีปัญหาในช่องปากได้หรืออักเสบเป็นแผลได้นะคะท่านควรที่จะหลีกเลี่ยงของร้อนๆค่ะและใส่ใจดูแลสุขภาพตนเองเป็นพิเศษนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะและสำหรับในช่วงนี้อาจารย์นิดขอจบการพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะมี เพื่อนๆนักพยากรณ์ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำนายดวงให้ทุกๆท่านได้รับชมและรับฟังนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขสุขภาพก็แข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ